ใต้แป้นสตอรี่ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยตัดเกรดฝั่งตะวันตกไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้มาดูฝั่งตะวันออกกันบ้างว่าแต่ละทีมได้เกรดไหนนะครับ เริ่มกันที่ทีมแรกนะครับ นั่นคือ Atlanta Hawks Atlanta Hawks ในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ตัวใหญ่อย่างเดชอนเต้เมอร์เล่มาร่วมทัพเขามองว่าเป็นดีลที่ดีนะ แต่ขอให้ดูกันก่อนระหว่างการเล่นร่วมกันระหว่างเทยังกับเดชอนเต้เมอร์เล่เนี่ยจะเข้ากันไหม จะยกระดับทีมได้หรือเปล่า เป็นดีลที่ดีเขาให้เกรด B ลบนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบอสตันเซลติกบอสตันเซลติกเสริมทัพได้ดีมากๆในตลาดนี้นะครับ คนแรกเขาไปเอามาลคอมบ็อกดอน เครื่องจักรผลิตสกอร์จากอีเดนาเพเซอร์มาร่วมทัพ รวมถึงวงในตัวที่เป็นเป็นปีกตัวใหญ่เล่น small forward ได้ power forward ได้เนี่ยเขาไปดึงดานิโรกาลินารีมาเสริมทัพ เขามองว่า สอง จุดนี้จะช่วยทีมให้แข็งแกร่งขึ้น และก็หวังว่าเหล่าผู้เล่นที่มีอยู่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเททัม เจเรนบาวโรเบิร์ตวิลเลียม แกนวิลเลียม ยังเป็นผู้เล่นอายุน้อย ยังสามารถพัฒนาฝีมือได้ และก็การเสริมทัพที่ดีแบบนี้เขาให้เกรด A บวกเลยนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือบรุกลินเน็ตบรุกลินเน็ตมีปัญหามากในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เควินดูแรนต์กับไครีเออร์วิงงอแงอยากจะย้ายทีม และก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จบดีลไม่ลงกลายเป็นเคมีในทีมพัง ตัวที่เสริมมาเนี่ยก็จะเป็นลอยโอนิลและก็ทีเจวอลเลนซึ่งก็ต้องดูนะครับมันเป็นการเดิมพันว่าพวกเขาเนี่ยจะเล่นได้ดีหรือเปล่า เขามองว่าบรุกลินเน็ตเนี่ยให้คะแนนไม่ได้เลยนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือชาร์ลอตฮอร์เน็ตชาร์ลอตฮอร์เน็ตในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา เป็นการเดินตลาดที่เงียบมาก และพวกเขาเนี่ยอาจจะต้องเสียไมล์บิเจตไปอีกหนึ่งคน ซึ่งไม่รู้ว่าคดีกับภรรยาเนี่ยจะกลับมาได้เมื่อไหร่ เขามองว่าฮอร์เน็ตเนี่ยได้แค่เกรด C เท่านั้นนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือชิคาโกบูชิคาโกบูสามารถต่อสัญญากับแซคลาวีนไว้ได้ที่มีปัญหามาตลอด สุดท้ายแล้วเขาเก็บดาราเบอร์หนึ่งอย่างแซคลาวีนไว้ได้ เติมโกรันดากิต เติมอันเดดัมมอน และก็หวังว่ารอนโซบอลกับอเล็กคารูโซจะหายจากอาการบาดเจ็บกลับมา เขามองว่าบูเนี่ยทำทีมได้ดีนะครับ เขาให้เกรด C บวก ทีมต่อมานะครับนั่นคือคีฟแลนด์คาวาเลียคีฟแลนด์คาวาเลียไปดึงการ์ดตัวเก๋าอย่างลิกกี้รูบิโอกลับมา ปีที่แล้วเขาเทรดลิกกี้รูบิโอออกไป แต่ผลงานลิกกี้รูบิโอตอนอยู่คีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยถือว่าทำได้ดีมาก เขามองว่าดีลเนี้ยเป็นดีลที่ดี รวมถึงไปเอาอะไหล่ในตำแหน่งเซนเตอร์อย่างโรบินโลเปสเข้ามาเสริมทัพ เขามองว่าคีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยขยับทีมได้ดี เอาตัวเก๋ามาประคองเด็ก เขาให้เกรด B นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Detroit Pistons Detroit Pistons เขาได้เทรดเอาเจเรมี่แกนออกไป และก็ได้เหล่าสิทธิ์ draft ได้นู่นนี่นั่นมา ซึ่งใน draft ที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เลือกจาเรนดูเลนกับจาเดนไอวี่เขามองว่า สอง คนนี้เป็นอะไรที่ลงล็อกกับ Detroit Pistons จะมาเสริมให้ Detroit Pistons แกร่งขึ้น และก็เขากำลังเฝ้าดูเคทแคนนิงแฮมเติบโต ถ้าเคทแคนนิงแฮมเติบโตได้ดี แล้วก็ทำให้น้องๆ หรือเพื่อนๆเล่นดีขึ้นได้ ก็เป็นดีลที่ดี และยังต้องจับตาดูมาวินบาร์กลีย์ว่าจะเล่นได้ดีไหมในปีนี้นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคืออินเดียนาเพเซอร์อินเดียนาเพเซอร์เสียมัลคอมบ็อกดอนไปให้บอสตันเซลติก และก็ก่อนหน้านี้มีการพยายามจะดึงดีแอนเดเอตันมาให้ได้ แต่สุดท้ายก็ดึงไม่ได้ และทีมเนี่ยมีข่าวเทรดมาตลอด แต่ก็ยังขยับตลาดไม่ได้ ซึ่งเขามองว่าอินเดียนาเพเซอร์เนี่ยแทบเหมือนจะไม่ได้ทำอะไร เขาให้เกรด C นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือไมอามี่ฮีทไมอามี่ฮีทปีที่แล้วเข้าไปรอบลึกในฝั่งตะวันออก แต่สุดท้ายในปีนี้ใครก็คาดหวังว่าพวกเขาจะมีการปรับปรุงทีม มีข่าวจะเทรดไทเลอร์ฮีโร่มาตลอด แต่ก็ไม่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วพวกเขาเสีย พี เจ ทักเกอร์ให้กับฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ และก็ตำแหน่งที่ทีมขาดเนี่ยก็ไม่ได้มีการเติมอะไร เขามองว่าไมอามี่ฮีทเนี่ยได้เกรด D นะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมา มีการขยับตลาดน้อยมาก ตัวผู้เล่นกำลังหลักของพวกเขาเนี่ยอายุเยอะขึ้นทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเวสลีย์แมทธิว บุ๊กโลเปส โจอิงเกิล พวกนี้อายุ สามสิบ กลางๆแล้ว ทีมไม่ได้มีการเติมใครมาช่วยยานิส อาเททูคัมโป ได้แต่หวังว่าคิดมิดเดิลตันจะกลับมาอยู่ในสภาพที่ดี เขามองว่ามิลวอกกี้บัคเนี่ยได้แค่เกรด C ลบนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือนิวยอร์กนิกนิวยอร์กนิกดีลแรกเลยเนี่ยที่ตั้งแต่เปิดตลาดปุ๊บแล้วก็ทำได้เลยเนี่ยนั่นคือการดึงจาเรนบันสันมาร่วมทัพ จาเรนบันสันเล่นได้ดีในปีที่แล้ว เขามองว่าดีลเนี้ยเป็นดีลที่ดีมาก รวมถึงไปดึงไอเซ่ฮาร์เทนสไตน์มาจากลอสแอนเจลิสคลิปเปอร์เขามองว่าเซนเตอร์ตัวนี้ถูกมองข้ามมาก ปีที่แล้วเกมรับกระโดดเด่น เกมรุกก็เล่นได้ดี และจะมาช่วยเกมวงในนิวยอร์กนิกให้ดีขึ้น และก็ดีลที่กำลังติดต่อกันอยู่อย่างโดโนแวนมิเชล ถ้าตกลงตรงใจดึงโดโนแวนมิเชลมาร่วมทัพได้ จะเป็นการยกระดับนิวยอร์กนิกให้เป็นทีมที่ดีขึ้น แต่ สอง ตัวที่ดึงมาแล้วเนี่ยเขาให้เกรด B บวกนะครับ ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Orlando Magic Orlando Magic ในช่วงปิดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้ draft เอาเปาโลบันเคโรมาร่วมทัพ ซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ Orlando Magic ได้ draft อันดับหนึ่งผู้เล่นเหล่านั้นจะเป็นตำนานใน เอ็น บี เอ ไม่ว่าจะเป็นชาคิลโอนิลหรือเดอะไวท์ฮาวเวิร์ดและก็สามารถเก็บผู้เล่นอย่างโมแบมบ้าแกรี่แฮร์ริสไว้ได้ พวกนี้จะมีอนาคตจะมีส่วนสำคัญในทีมจะทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น เขามองว่าเมจิกทำได้ดีนะครับ ได้เกรด B ทีมต่อมานะครับนั่นคือ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ อย่างแรกเลยเนี่ยเขาสามารถต่อสัญญากับเจมส์ฮาร์เดนไว้ได้ เขาเก็บเจมส์ฮาร์เดนในราคาที่ถูกลง รวมถึงเขาไปดึงเอา พี เจ ทักเกอร์มาเสริมทัพ เขาต้องการตัวเก๋าที่เล่นเกมรับดีๆ คอยปรับเปลี่ยนตำแหน่งในทีมได้ ซึ่ง พี เจ ทักเกอร์ตอบโจทย์มาก อีกหนึ่งตำแหน่งที่คนไม่ค่อยพูดถึงเนี่ยนั่นคือ ดีแอนโทนี เมลตัน หนึ่งในการจ่ายตัวเก่งของเมมฟิสกิลลี่ เขาเป็นคนคอยถือบอลประคองเกมในฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยขาดการจ่ายแท้ๆคอย run เกม เขามองว่าการได้เมลตันมาเสริมทัพจุดนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆ และก็ดูว่าเงินที่เหลือหลังจากนี้ทีมจะขยับยังไงต่อนะครับ เขาให้ฟิลาเดลเฟีย เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยเกรด A เลยทีเดียว ทีมต่อมานะครับนั่นคือโตรอนโตแรปเตอร์ โตรอนโตแรปเตอร์ในตลาดที่ผ่านมาเนี่ยเขาไปดึงเอาออตโต้พอตเตอร์จูเนียร์มาจาก Golden State Warriors ออตโต้พอตเตอร์จูเนียร์เนี่ยในช่วงเพย์ออฟที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญของทีม ความใหญ่ยาวของเขาช่วยให้เกมรับ Golden State Warriors แข็งแกร่งขึ้น และก็จุดเด่นเรื่องการยิงสามแต้มเนี่ยเขาสามารถถ่างโซนได้เปิดพื้นที่ได้ เขาเป็นหมากเด็ดในรอบชิง เขาเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Golden State Warriors ได้แชมป์นะครับ ซึ่งโค้ชนิกเนิร์สโค้ชของโตรอนโตแรปเตอร์เนี่ยชอบผู้เล่นลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว ผู้เล่นที่สูงใหญ่และยิงนอกได้ดี เขาสามารถเอามาปรับจูนเข้ากับโตรอนโตแรปเตอร์ได้ เขามองว่าดีลนี้ถูกฝาถูกตัว เขาให้เกรด B นะครับ ทีมสุดท้ายนะครับนั่นคือ Washington Wizards Washington Wizards เคลียร์ปัญหาคาราคาซังมานาน ปัญหากับแบร์รี่บิลเนี่ยมันไม่จบไม่สิ้นสักที สุดท้ายแล้วเขาสามารถเก็บแบร์รี่บิลไว้ได้ หลังจากนี้ต้องมาดูว่าพอซิงกิสเนี่ยจะอยู่ในร่างที่ดีหรือเปล่า ถ้าพอซิงกิสกลับมาเล่นได้ดี ผนึกกำลังกับแบร์รี่บิลได้ วอชิงตันวิซาร์ดจะเริ่มเดินต่อไปได้ เขามองว่าดีลการเก็บแบร์รี่บิลไว้เนี่ยเขาให้เกรด C นะครับเอาละครับ นี่ก็คือเป็นการตัดเกรดทั้งฝั่งตะวันตกฝั่งตะวันออก คุณคิดว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยทีมไหนทำได้ดีในตลาดที่ผ่านมา คอมเมนต์บอกกันครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ในช่องของเรายังมีคอนเทนต์บาสอีกมากมายนะครับ ถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกัน มีเรื่องอะไรอยากแนะนำคอมเมนต์บอกกันนะครับ อย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ